ทีมนี้น่าสนใจนะคะ แต่ว่า มีเรื่องที่ต้องห่วงหลายเรื่อง หนึ่งก็คือ ทีมนี้เลือกใช้เพลงและ choreograph ที่มี detail ค่อนข้างเยอะ ในทุกๆเพลงในทุกๆช่วง แล้วก็ ทำให้บางที รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์ เนื่องจากพี่ฝนมองว่าตอนนี้ timing ในการเต้นของทุกคนยังไม่เท่ากัน คือ แต่ละคนน่ะมีความเต้นเริ่มแบบมีความคมแต่ว่าก็ยังได้อีกแต่ว่าเรื่อง timing อ่ะตอนนี้มันเหมือนกับมันเหลื่อมกันมันเหลื่อมกันมันยังไม่เป็น timing เดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆในการใช้ choreograph ที่มี detail เยอะ นอกจาก detail แล้วเรื่อง choreograph ที่ใช้ basic skill ต่างๆของสไตล์ต่างๆหนูต้อง work ให้ดีต้องพยายามศึกษา ด้วย ถ้าจะใช้ choreograph ถ้าจะใช้เพลงที่มี choreograph พวกนี้เยอะๆหนูต้อง เรียนเพิ่มเติม เพื่อให้มันมีประสบการณ์แล้วก็ให้มันมีความเข้าใจ มากขึ้นนะคะแล้วมันจะทำได้ดีขึ้นเนาะแต่อันนี้เห็นชัดมากคือเรื่อง timing ในการเต้นอันนี้มันเหลื่อมกันแบบว่าคือมันเหมือนจะเต้นพร้อมอ่ะแต่ ดูแล้วมันยังไม่พร้อมเนาะมันนิดเดียวโอเค ลองอันนี้ลองเต้นแล้วก็ซ้อมแบบ บ่อยๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งพอเราใช้เพลงที่มี detail เยอะๆและใช้ power ค่อนข้างเยอะคือตอนนี้ dynamic แบบของโชว์อ่ะมันแทบจะไม่มีหนักเบาเลยมันหนักหนักหนักตลอดในทุกๆช่วง มันเลยทำให้ แรงเราไปไม่ถึง อาจจะเป็นเพราะเรายังไม่แข็งแรงพอเนาะถ้าหนูจะเลือกใช้โชว์ที่เป็นแบบ เพลงแรงๆทุกช่วงหนูต้องแข็งแรง หนูจะต้องไปอยู่ให้จบจนโชว์สุดท้ายไม่งั้นมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบหลังจากช่วงกลางไปแล้วมันเริ่มเห็นความเหนื่อยแล้วแล้วมันทำให้ การเต้นหรือว่าอะไรต่างๆอารมณ์อะไรเงี้ยมันลดลงจนเห็นได้ชัดเนาะ ต้องระวังนะคะอันนี้อาจจะฝากเรื่องการวาง dynamic ของโชว์วางกราฟโชว์ทำยังไงให้มัน น่าสนใจโดยที่ไม่ต้อง กระแทกกระแทกหมายถึงว่าใส่เพลงที่แรงๆตลอดเนาะเราอาจจะ drop feel หรือว่ามีพักให้ได้หายใจ บ้างอะไรเงี้ยมันจะทำให้โชว์น่าสนใจ มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ฝากเรื่อง ค่าเครื่องแต่งกาย ตอนนี้เครื่องแต่งกายไม่ได้ติดมาก แต่ว่า เป็นห่วงเรื่องท่อนบน เวลาทำผมเวลามีไฟหรือว่ามีอุปกรณ์เสริมเราต้องระวังไม่ให้มันบดบัง ไม่ให้มันบดบัง ทัศนียภาพของคนดูด้วย แล้วก็อย่าลืมว่า เราแข่ง cover เพราะฉะนั้นการที่มีอะไรมาบัง มันจะทำให้เราเสียวิสัยทัศน์ตรงนั้นไปของคนดูเนาะอาจจะต้องทำผมเปิดหน้าหรืออะไรเงี้ยให้มันแบบ เห็นอารมณ์ชัดเจนเห็นการ cover ชัดเจนกว่านี้นะคะโอเคค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หมวยด้วย